สวัสดีค่ะ ป้าสุมาลีนะคะ วันนี้ป้าจะมาสอนวิธีเติมฝา M150 ค่ะ ตอนนี้เครื่องดื่ม M150 นะคะ เขามีรางวัล เขามีรายการแจกรางวัล ชื่อรางวัล ชื่อรายการแต้ม M แจกรถทั่วไทยค่ะ เขาแจกรถกระบะป้ายแดงมูลค่า 730,000 บาท แล้วก็ทองคำมูลค่า 1,000 บาท 100 รางวัลนะคะ แล้วเขาจะจับรางวัลเขาจะไลฟ์ผ่าน Facebook M150 Thailand นะคะ แล้วก็ผ่าน LINE แต้ม M ค่ะ ก็คือถ้าเราแอดไลน์อ่ะ เวลาเขาไลฟ์อ่ะ จะมีแจ้งเตือนเราดูในไลน์ได้นะคะ อันนี้ M150 นะคะ ป้าซื้อมาขวดละ10 บาท มีอยู่ 20 ฝา ก็คือกินเราแฟนป้ากินวันละ2 ขวดก็คือเก็บมา10 วันแล้วค่ะ จะทิ้งมันก็ไร้ประโยชน์นะคะ เราลงมาชิงโชคดูเผื่อเราจะโชคดีนะคะ ก็คือโทรศัพท์ ใครมีโทรศัพท์นะคะ แอดไลน์แต้ม M นะคะ จะขึ้นแต้ม M แบบนี้ พอขึ้นแต้ม M เราก็แอดเป็นเพื่อนเขาเลยค่ะ พอเราก็เข้ามาจะเจอหน้านี้แล้วกดสะสมแต้มนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ สะสมแต้ม ก็คือจะมีช่องให้กรอกรหัสนะคะ เราก็มากรอก ถ้ากรอกแล้วอ่ะฝาไม่ต้องเก็บไว้นะคะ ทิ้งได้เลยค่ะ ขออนุญาตกรอกรหัสนะคะ พอเรากรอกเสร็จนะคะ เราก็เลื่อน เจอคำว่ากดเพื่อสะสม M สะสมแต้ม M เราก็กดเลยนะคะ เราได้แล้ว1แต้ม 1แต้ม พอเราได้1แต้มเสร็จเราก็กดนี่นะคะ ลุ้นล้านค่ะ ข้างล่างสุดนะคะ กดลุ้นล้านแล้วก็เจอหน้านี้ เรากดเพื่อลุ้นเลย อันนี้มีอยู่7แต้มนะคะ ถ้ามี7แต้มอันนี้เราก็กดบวกนะคะ ถ้าใครมี2แต้มมากดบวก2ใครมี10แต้มมากดบวก10นะคะ อันนี้ป้ากดไปเลย ใช้สิทธิ์7แต้มนะคะ แล้วก็กดใช้แต้มลุ้นรางวัล แล้วก็กดยืนยัน เนี่ยค่ะ อันนี้ป้าได้ลุ้นแล้ว7แต้มนะคะ วันนี้นะคะ ป้าก็ขอจบคลิปแต้ม M เพียงเท่านี้นะคะ รบกวนเพื่อนๆ กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกด Subscribe ให้ป้าด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อแจ้งเตือนเผื่อป้าจะทำคลิปต่อไป มีอะไรดีๆนำเสนอนะคะ สวัสดีค่ะ